สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสี่ บาทด้วยกันนะครับ ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีนะครับเป็นแอปหาเงินนะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะหาเงินฟรีเป็นรายได้เสริมก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มหนึ่งนาทีด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะในส่วนของแอปหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของธนาคาร เข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับวันนี้ก็จะมาถอนเงินนะครับแล้วก็มาอัปเดตนะในส่วนของกิจกรรมนะครับว่าจะหมดเขตอีกประมาณกี่วันด้วยกันนะครับแล้วก็การถอนเงินตอนนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันนะครับวันนี้ก็จะถอนเงินอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสี่ บาทด้วยกันนั่นเองนะครับโอเคไปกันเลยในส่วนของแอปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป TikTok นั่นเองนะครับก็คือเป็นแอปนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป อัปเดตในส่วนการถอนเงินกันก่อนเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยไปอัปเดตในส่วนของกิจกรรมว่าจะหมดเขตเมื่อไหร่แล้วก็ในส่วนของการอัปเดตการถอนเงินก็คือจะดูว่าการถอนเงินตอนนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับก็มีคอมเมนต์กันบอกอยู่นะว่าของเขามีปัญหาผมก็เลยบอกวิธีการ รายงานนะคือเป็นวิธีการรายงานให้กับแอดมินว่าต้องแก้ไขยังไงเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมนะตอนนี้ผมก็มีรายได้นะครับอยู่ในบัญชีอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบสี่ บาทด้วยกันนะครับตรงนี้นะผมก็จะถอนทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะหกร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นการถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับ โอเคนะครับผมก็เลือกเป็นหกร้อยเก้าสิบสี่ บาทแล้วนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวนะตอนนี้แต้มของผมก็จะมีประมาณเท่าไหร่อ่ะเขาไม่ได้เขียนตรงนี้นะแต่ว่าแต่เดี๋ยวมันจะติดลบตรงนี้นะครับตรงนี้คือประวัติการได้รับแต้มแล้วก็การถอนเงินตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะถอนเงินก่อนแล้วกันเนาะกดที่ถอนเงินนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับ แต่ว่าของผมสามารถถอนได้ทั้งหมดเพราะว่าผมมียอดเงินในบัญชีมากกว่าห้าร้อยบาทนั่นเองนะถ้าเรามีในบัญชีน้อยกว่าห้าร้อยก็คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราสามารถถอนได้สูงสุดตรงนี้ได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้ทำการกดนะเมนูถอนนะก็ตรงนี้นะครับให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะถอนเงินอะไรนะครับผ่านอะไรบ้างเนาะซึ่งการถอนเงินเข้าบัญชีของพร้อมเพย์แล้วก็การถอนเงินเข้าสู่บัญชีของธนาคารตอนนี้นะครับเราต้องมียอดเงินขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยบาทนั่นเองนะเราถึงจะสามารถถอนได้เข้าบัญชีของธนาคารแต่ว่าตอนนี้นะครับในส่วนของการถอนเข้าบัญชีของพร้อมเพย์แล้วก็ธนาคารนะครับจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมก็เลยแนะนำให้เราถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับจะได้ไม่ค่อยมีปัญหานั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะกดเลือก Truemoney Wallet แล้วก็กดถอนเงินตรงนี้นะครับในส่วนนี้นะครับให้เรานะครับทำการโอนเงินไปยังบัญชีของ Truemoney Wallet เราก็ตรวจสอบว่าใช่เบอร์ของเราหรือเปล่าถ้าใช่ก็โอเคถ้าไม่ใช่ก็คือว่าเขาจะไม่นะเขาจะไม่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามันโอนผิดนั่นเองนะเราก็กดยืนยันเพื่อการถอนเงินได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็โอนไปให้เราแคปหน้าจอตรงนี้ด้วยนะเผื่อว่าเราโอนไปแล้วก็เงินไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เงินเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมมีอยู่ประมาณสี่ สี่พันสี่ร้อยกว่าบาทนะครับถ้าจะไม่ผิดนะโอเคเดี๋ยวยังไงก็สลิปการโอนเงินตอนนี้ยังไม่เข้ามานะครับจะเข้ามาก็ต่อเมื่อนะครับผ่านไปสิบนาทีด้วยกันตอนนี้ผมโอนไปเวลาสองทุ่มห้านาทีประมาณสองทุ่มสิบห้านาทีแต่เดี๋ยวสลิปน่าจะเข้ามาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ไปกดคำว่ากลับนะครับเพื่อที่จะไปเข้าสู่หน้าหลักนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของการหาเงินฟรีนะครับในส่วนนี้นะครับอ่าผมจะดูที่แต้มนะ เมื่อกี้เราแคปหน้าจอแล้วใช่ไหมอ่า ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็แต้มเขาก็ลดแล้วใช่ไหมแล้วก็แคปหน้าจอตรงนี้ถ้ามันขึ้นคำว่าเบิกถอนสำเร็จนะก็หมายความว่าเราได้ถอนเงินสำเร็จก็คือเงินเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารถ้าเรา ถอนไปแล้วก็มันติดลบก็คือแต้มมันลบไปแล้วแต่ว่าตรงนี้มันเขียนว่าเบิกถอนสำเร็จแต่ว่าเงินไม่เข้ามาให้เรานับเข้าใจว่าจะใช้เวลา สามถึงเจ็ด วันด้วยกันเงินถึงจะเข้ามาในส่วนของบัญชีธนาคารแต่ว่าใน Truemoney Wallet ถ้ามันขึ้นเบิกถอนสำเร็จแต่ว่าเงินไม่เข้ามาอันนั้นคือให้เราแคปหน้าจอตรงนี้แล้วก็ให้เรามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรานะครับมาที่ตรงที่คำว่าอ่าเขาอ่ามันไม่ค่อยเห็นเนาะ ที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับเครื่องหมายคำถามนะเราก็กดเข้าไป นะครับให้เรานะครับเลือกคำว่านะครับตรงนี้นะ นี่นะครับกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ให้เรานะครับเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือผมได้เพิ่งส่งไปตอนนั้นคือผมถอนเงินไปแล้วก็เงินไม่เข้ามาในส่วนบัญชีธนาคารนะครับอ่าแล้วก็ผมก็ส่งไปแล้วก็เงินเข้ามาเรียบร้อยนะแล้วก็กดคำข้อเสนอใหม่นะครับแล้วก็จากนั้นให้เรา แนบรูปภาพที่เราได้แคปหน้าจอเมื่อกี้แล้วก็บอกเขานะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะปัญหาของเรามีอะไรตอนนี้เราก็ใส่ตรงนี้บ้างไม่ว่าจะเป็นการถอนเงินไม่เข้าหรือไม่ก็คะแนนไม่เข้าเชิญเพื่อนแล้วก็ไม่ได้รับเงินไม่ได้รับคะแนนดูวิดีโอแล้วก็ไม่ได้รับคะแนนเราก็มาแจ้งตรงนี้ได้เลยนะครับพอเราใส่เสร็จแล้วก็ใส่รูปภาพเสร็จแล้วให้เรากดคำว่ารายงานเสร็จนะครับ ระบบก็จะตรวจสอบภายในไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเขาก็จะแก้ไขให้เรานั่นเองนะครับโอเคในส่วนของกิจกรรมนะครับวันนี้ก็เรามาอัปเดตกิจกรรมด้วยกิจกรรมนะครับที่เป็นกิจกรรมใหม่ของวันที่สิบสองถึงวันที่สิบเก้าวันนี้วันที่สิบหกนะครับก็เหลือเวลาประมาณสิบสามวันด้วยกันนะครับก็รีบๆนะครับไปทำตรงนี้ได้นะครับเชิญเพื่อนห้าคนนะครับรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้คำว่าเชิญเพื่อนห้าคนตรงนี้ผมก็ แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเชิญเพื่อนหรือเปล่าแต่คำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับผมนะผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะในการไปเชิญเพื่อนนะครับก็คือเพื่อนที่เรารู้จักจริงๆเพราะว่า บางครั้งคือเขาไม่ได้สนใจในการหาเงินจริงๆเขาแค่สนใจเล่นแอป TikTok นะครับแต่ว่าถ้าเราเชิญก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าเราถ้าเราไม่เชิญก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียอยู่ที่ว่าถ้าเราเชิญเพื่อนของเรากลัวว่ามันจะทำให้เรากับเขามีปัญหากันก็คือเกิดความรำคาญพวกนี้เขารำคาญเราแล้วก็ทำให้เราเขา นั้นไม่ไม่ดีหรอกกันเกิดการ เขาเรียกทะเลาะกันอะไรพวกนี้อ่ะก็เราก็แนะนำคนอื่นดีกว่าเนาะแนะนำคนอื่นนั้นคือแนะนำใครล่ะถ้าไม่ใช่เพื่อนก็แนะนำคนที่สนใจหาเงินนะครับอ่าแนะนำคนที่สนใจหาเงินด้วยวิธีการหนึ่งนะ หนึ่งก็คือทำวิดีโอนะลง YouTube เหมือนผมนี่แหละนะ อ่าสองนะครับทำวิดีโอลง Instagram หรือ ไอ จี นะครับสามทำวิดีโอลง ไลน์ นะครับ สี่นะครับทำวิดีโอลงอะไรบ้างมี โซเชียลมีเดียก็ อ่า Twitter นะครับ Twitter ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นะครับอ่าถ้าเราทำวิดีโอลงพวกนี้แล้วนะครับแนะนำนะให้เราทำวิดีโอลง Facebook ด้วยเมื่อกี้ผมลืมบอกเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้เราทำแฟนเพจนะเพจ Facebook นะครับ แฟนเพจนะครับให้เราทำ Facebook ด้วยนะครับแล้วก็สร้างกลุ่มนะกลุ่มของ Facebook นะครับ ถ้าเราอยากสร้างกลุ่มเองก็ได้หรือเราจะไปอยู่ในกลุ่มของคนอื่นก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องดูกฎของเขาด้วยว่าเขามีกฎอะไรบ้างของกลุ่มนั้นๆนะครับเราก็สามารถไปโพสต์ได้นั่นเองนะถ้าเรามีของตัวเองเราก็สามารถโพสต์ได้เลยในเรื่องของพวกนี้นะครับกลุ่ม ไลน์ ด้วยก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับสร้างกลุ่ม ไลน์ ด้วยนะครับกลุ่ม ไลน์ ที่เกี่ยวกับอาชีพเสริมงานออนไลน์วิธีการหาเงินพวกนี้เราก็สร้างมาแล้วก็เมื่อมีคนที่สนใจที่จะหาเงินเขาก็จะมาขอเข้าอยู่ในกลุ่มของเราใช่ไหมจากนั้นก็นะเราก็ แนะนำเลยนะเราก็สอนเขาเลยวิธีการหาเงินจากแอป วิธีการหาเงินจากเว็บไซต์ วิธีการหาเงินจากการขายของ วิธีการหาเงินจากการ live stream พวกนี้ถ้าเรามีวิธีการหาเงินยังไงนะครับที่มันใช้งานได้จริง โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะเราก็บอกเลยในส่วนของด้านการลงทุนอันนั้นคือเราก็ต้องคำนึงด้วยว่าถ้าเขามาลงทุนกับเราอ่ะที่เราสอนแล้วเขาเกิดเขาเจ๊งขึ้นมา เราจะรับผิดชอบหรือว่าใครรับผิดชอบตรงนี้ผมขอให้เรานั้น คิดให้ดีๆในส่วนของการลงทุนถ้าเราจะแนะนำคนอื่นนะแต่ว่าถ้าใส่ฟรีก็โอเคอยู่อันนั้นคือใส่ฟรีที่ต้องเสียไปคือไม่ใช่เงินแต่ว่ามันเป็นเวลานะครับอันนั้นก็ก็ต้องคิดเหมือนกันคือต้องต้องต้องให้เขาคำนึงเหมือนกันว่าถ้าเขาถ้าเขาเล่นแอปพวกนี้ถ้ามันเสียเวลาไปนะครับแล้วก็เขาไม่โอเคก็ไม่ต้องเล่นดีกว่านะในส่วนนี้ถ้าเขาถนัดด้านด้านอื่นก็ให้เขาทำในส่วนที่เขาถนัดดีกว่านะครับโอเคนะก็ประมาณนี้ในส่วนการแชร์นะผมแนะนำให้เราแชร์แบบนี้นะแต่แล้วก็ไม่แนะนำให้เราไปคอมเมนต์นะในส่วนของอ่าบล็อกหรือไม่ก็โพสต์ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการหาเงินเพราะว่ามันจะทำให้เป็นการสแปมนะตรงนี้มันสแปมคือมันผิดนะตรงนี้ถ้าสแปมสมมติว่าเขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอ่าเรื่อง เรื่องการเรื่องที่อยู่อาศัยสมมตินะฮะเราก็ไปคอมเมนต์เกี่ยวกับการหาเงินพวกนี้มันก็ไม่เข้าพวกใช่ไหมมันไม่เข้าประเภทเนาะมันก็เลยเกิดการสแปมตรงนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้ก็ แชร์วิธีการนะครับในการ เชิญนะอันนี้คือผมแชร์วิธีการเชิญเนาะในส่วนของการเชิญนะก็ให้เรามาคลิกที่คำว่าเชิญนะครับแล้วก็ให้เรานะครับทำการกดที่คำว่าขั้นตอนตรงนี้นะแล้วก็ดูวิธีการเชิญมันมีสามข้อด้วยกันก็คือการเชิญ ให้เราแชร์ลิงก์ของเรานะลิงก์ของเราก็จะอยู่ที่คำว่าปุ่มเชิญกดที่ปุ่มเชิญแล้วก็กดคัดลอกลิงก์อันนี้คือลิงก์เชิญนะให้เรา นำลิงก์เชิญของเราไปแชร์กับคนอื่นนะครับแล้วก็ ให้คนที่เขาสนใจนะครับเขาโหลดแอปนะครับผ่านลิงก์ของเราแล้วก็ให้เขาใส่รหัสเชิญของเรารหัสเชิญของเราคืออันนี้เลยนะครับ อ่าจากนั้นก็เราแล้วก็เขาจะได้รับรางวัลทั้งคู่นะส่วนเราก็ได้รับประมาณเจ็ดสิบบาทนะเมื่อเขาสมัครเข้ามาเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทก็ต่อเมื่อจะได้รับก็ต่อเมื่อเขาเล่นแอป TikTok จนครบสามวันเจ็ดวันแล้วก็สิบสี่วันด้วยกันนะครับ โอเคนะครับและส่วนกองกิจกรรมรับ แปดพัน บาทเนาะแนะนำเพื่อน แนะนำยี่สิบคนมาเล่นแอปก็เหลือเวลาประมาณสองวันด้วยกันนะครับตรงนี้นะในส่วนกิจกรรมของการแจกของรางวัลที่เป็นรางวัลทองคำแท่งนะก็เหลือเวลาอีกประมาณอ่าสี่วันด้วยกันนะครับตรงนี้นะเพราะหมดเขตวันที่ยี่สิบนะวันนี้วันที่สิบหกนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรานะครับไปดูในส่วนของสลิปน่าจะเข้าแล้วนะครับตรงนี้นะ ผ่านไปแปดนาทีแล้วนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็สลิปเข้ามาแล้วทุกคนนะหกร้อยเก้าสิบสี่บาทด้วยกันที่ผมถอนไปเมื่อกี้เนาะถอนไปเมื่อเวลาสองทุ่มห้านาทีที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับถ้าใครอยากรู้ก็ไปย้อนดู ต้นคลิปก็ได้เนาะวันที่สิบหกนะครับเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าแอปนี้จ่ายเงินจริงนะครับอ่าก็ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมนะครับในส่วนของสลิปอาจจะเข้าช้าเหมือนเดิมก็ประมาณอ่า ห้าถึงแปด นาที ห้าถึงสิบ นาทีด้วยกันนะครับอันนี้ก็ผ่านไปประมาณแปดนาทีก็สลิปเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันเนาะถ้าใครมีรหัสของตัวเองก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกันเนาะเพื่อที่จะโปรโมทนะในในส่วนของคนที่สนใจหาเงินก็ช่วยใส่ของคนที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกันนะไม่ต้องใส่ของผมก็ได้เนาะส่งของเพื่อนๆใส่ของของผู้ชมของผมก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะโอเควิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ